สวัสดีครับทุกคนอยู่กัส Bus Go Bogus นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำ Night Routine ก็จะใช้เป็นเซรั่มนะครับก็ใช้เป็นอันนี้จริงๆอันนี้แทบจะเป็น drugstore อันเดียวที่กัสยังคงใช้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้เลยให้ดูผิวก่อนเลยคือทุกคนจะเห็นได้ว่าผิวกัสอะมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆอันนี้พูดถึงในเรื่องของรูขุมขนนะรูขุมขนมันไม่ค่อยมีมันแทบจะแบบไม่มีเลยอะแล้วก็เรื่องสิวอุดตันก็คือแบบว่าหายไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกว่าทั้งเรื่องสิวอุดตันและเรื่องรูขุมขนอะมาจากตัวนี้เลยนะครับอันนี้พูดจริงๆนะนี่คือ Skinsista V Pore Minimizing Booster นะครับผมเขาจะช่วย2เรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องรูขุมขนแล้วก็เรื่องสิวอุดตันอะไรเงี้ยใช่ปะก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ปั๊มอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทาไปกับผิวอย่างนี้เลยซึ่งพอเราอ่ะใช้ดีใช่ปะเราก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าเอ๊ะมันดียังไงนะทำไมมันถึงดีนะนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยคือเราอยากดูข้อมูลที่มันแบบลึกขึ้นเชิงลึกขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเท่าที่ไปหาข้อมูลแบบเชิงลึกๆมาเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Microcitrus Australasica Fruit Extract นะครับเฮ้ยถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะชื่ออ่านยากมากจริงๆนี่คือถึงขนาดที่ต้องแบบว่าเปิดหาในเว็บไซต์ของเขาเลยนะคือตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนๆให้กับผิวของเรานะครับซึ่งก็จะทำให้ผิวของเราอะแบบว่ารูขุมขนมันกระชับมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งกัดอะไม่ค่อยแบบชอบอะไรที่มันผลัดเซลล์ผิวมากขนาดนั้นเพราะว่าเรากลัวผิวเราบางอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปหาข้อมูลดูดีๆเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยแม้ว่าคนที่ผิวบอบบางเนี่ยก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันผลัดผิวได้แบบอ่อนโยนมากจริงๆไม่ได้ผลัดแรงถึงขั้นแบบ AHA อะไรพวกนี้ไม่ใช่แนวนั้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้เซรั่มหรือว่า booster ตัวนี้เนี่ยก็มีค่า pH 5.5 นะครับซึ่งมันเป็นค่า pH balance ที่มันพอเหมาะพอเจาะกับผิวของเราพอดีไม่ได้แบบว่ากัดผิวของเรามากเกินไปไม่ได้แบบว่ามีความเป็นกรดหรือเป็นเบสเยอะเกินไปอะไรอย่างประมาณอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นส่วนผสมที่แบบกัดนั่งจำชื่อนานมากว่าแบบเอ๊ะเขาคืออะไรนะยังไงนะ3443อะไรนะเขาบอกว่าเขามีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่าย3สี4สายพันธุ์จากเกาะเชจู คือแบบตอนนั่งฟังตอนแรกเอ๊ะมันคืออะไรนะคะเอาใหม่สิคะคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยนี่ออกว่าซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนเหมือนกันเนี่ยเขาใส่ส่วนผสมที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการกระชับรูขุมขนเกี่ยวกับสิวอุดตันอะไรเงี้ยเข้ามาเยอะมากพอสมควรและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพวกส่วนผสมที่เป็น worldwide ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วอย่างเช่นไนอาซินาไมด์ที่ช่วยให้ผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็มีพวกไตเปปไทด์แล้วก็พามิโทเปปไดเปปไทด์หรออ่านชื่อไม่ถูกอ่ะทุกคนขออภัยจริงๆนะทั้งสองตัวนี้มันจะเป็นในลักษณะของเปปไทด์ใช่ปะซึ่งเปปไทด์อ่ะเขาจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวของเราทำให้ผิวเราอ่ะดูแบบเด็กลงดูอิ่มน้ำมากขึ้นดูสดใสสดชื่นชุ่มฉ่ำมากขึ้นประมาณนั้นก็ถือว่าจริงๆแล้วเขาก็ใส่พวกส่วนผสมอะไรพวกนี้มาเยอะมากพอสมควรนะครับเป็นตัวหนึ่งที่กัดคิดว่าตัวนี้เป็นราคาหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพเขาขึ้นไปถึงแบบหลักพันได้แล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะและที่สำคัญคือเป็นของคนไทยอีกเราก็เลยรู้สึกว่าประทับใจที่คนไทยอ่ะทำสกินแคร์ได้ออกมาได้แบบดีขนาดนี้นะครับอันนี้ประทับใจจริงๆนะซึ่งเขาก็สามารถซื้อได้แบบหลายที่แล้วเนาะพวกแบบว่า Watsons อย่างเงี้ย Watsons จัดโปรบ่อยมากก็มีพวกตาม Big C อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นในเว็บไซต์ในแบบ Shopee Lazada พวกเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ